ข้อที่ห้า จากแผนภาพต้นใบของข้อมูลที่แสดงจำนวนเวลาที่นักเรียนใช้ทำแบบทดสอบจำนวนหนึ่งร้อยข้อต่อไปนี้ เวลาที่ใช้ทำแบบทดสอบวงเล็บนาที หนึ่ง จงหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ทำแบบทดสอบ สอง เวลามากที่สุดและน้อยที่สุดที่นักเรียนใช้ในการทำแบบทดสอบเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูก่อนว่าในข้อนี้เนี่ยคือเขาให้เป็นแผนภาพต้นใบมา ซึ่งแผนภาพต้นใบนี้เนี่ยแสดงเวลาที่นักเรียนใช้ในการทำข้อสอบหนึ่งร้อยข้อ โดยที่เวลาของเขาเนี่ยเขาให้มาว่าหน่วยเป็นนาทีนั่นเอง เหมือนกับว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้แผนภาพต้นใบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาต้องการถามเราว่าเขามีนักเรียนมาสอบทั้งหมดกี่คน แล้วก็เวลาที่มากที่สุดกับน้อยที่สุดในการทำแบบทดสอบเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้นะพอเขาให้แผนภาพต้นใบมาเนี่ยก็ง่ายเลย อย่างถ้าเขาถามว่ามีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ น้องก็ต้องนึกขึ้นมาก่อนว่าปกติเนี่ยเวลาเราเขียนแผนภาพต้นใบ อย่างอันนี้ ฝั่งซ้ายมันคือเป็นต้นนะ ฝั่งขวามันเป็นใบ น้องก็จะต้องดูว่าเวลาเราจะนับข้อมูลเนี่ยเราจะนับจากจำนวนใบ เพราะว่าอย่างเช่นบรรทัดแรกเนี่ยสี่ หนึ่ง ห้า แปด อย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าเขาใช้เวลา สี่สิบเอ็ด นาที สี่สิบห้า นาที แล้วก็ สี่สิบแปด นาที ก็คือมีเด็กอยู่ สาม คนที่ใช้เวลาที่ขึ้นต้นด้วยเลข สี่ เราก็เลยจะนับจำนวนคนได้จากจำนวนใบ เหมือนกับว่าต้นเนี่ยมันเป็นแค่การบอกว่าหลักแรกหลักก่อนหน้าเนี่ยมันคืออะไรนะ ส่วนใบเนี่ยมันจะบอกเป็นว่า ในแต่ละเลขเนี่ยมันลงท้ายด้วยอะไร ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็คือแต่ละตัว ดังนั้นเราก็จะสามารถหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดได้ โดยการนับว่าใบเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ใบ งั้นเราก็จะมานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า หมายความว่าเราจะมีเด็กอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนที่มาทำแบบทดสอบ ถัดไป ถ้าเขาอยากรู้ว่าเวลาที่มากที่สุดเป็นเท่าไหร่ เราก็จะต้องมองว่าเวลาเราอยากหาค่าที่มากที่สุดเนี่ย ก็คือต้นของเราอ่ะ มันจะต้องเป็นจำนวนเลขที่มันมากๆ ซึ่งต้นที่มากที่สุดก็คือเลข เก้า แล้วถ้าเราอยากได้มากสุด เราก็ดูว่าต้นที่เป็นเก้าของเราเนี่ยใบมันจะเป็นได้แค่ศูนย์อย่างเดียวดังนั้นเวลาที่มากที่สุดก็เลยตอบ เก้าสิบ อ่านค่าทันไหมต้นเป็นเก้าใบเป็นศูนย์ก็คือเป็นเก้าสิบ อ่ะเราก็ตอบได้แล้วว่าเวลาที่มากที่สุดคือเก้าสิบซึ่งจะมีหน่วยเป็นนาทีนั่นเอง ส่วนเวลาที่น้อยที่สุดเนี่ยเราก็มองหาจากต้นที่มันน้อยที่สุดก่อน ซึ่งก็คือเลขสี่ แล้วพอต้นเป็นสี่เนี่ยใบของมันที่เป็นไปได้จะมีหนึ่ง ห้าแล้วก็แปดอยากได้น้อยสุดก็ต้องเลือกเลขหนึ่ง ต้นเป็นสี่ใบเป็นหนึ่งก็หมายความว่ามันคือสี่สิบเอ็ด เราก็จะตอบได้แล้วว่าเวลาที่น้อยที่สุดคือสี่สิบเอ็ดนาที โอเคนะสรุปว่าข้อนี้เขาให้แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลออกมาแล้วเขาต้องการหาว่ามีจำนวนคนทั้งหมดกี่คนค่าที่มากที่สุดกับค่าที่น้อยที่สุดเป็นเท่าไหร่การที่เราจะหาว่ามีคนอยู่กี่คนเราก็สามารถนับจากจำนวนใบได้เลยเพราะว่าแต่ละใบเนี่ยมันส่งข้อมูลมาจากแต่ละข้อมูล เราก็เลยนับมาได้มาว่ามีใบทั้งหมดยี่สิบห้าใบก็ตอบยี่สิบห้าคนแล้วระวังว่าห้ามนับต้นเข้าไปนะนับแค่ใบอย่างเดียว เสร็จแล้วถ้าเราอยากหาค่าที่มากที่สุดก็คือให้มองให้ต้นน่ะมันเยอะสุดก่อนเพราะว่าเหมือนเวลาเราเรียงเลขเนี่ย ต้นมันจะมาก่อนใบ อย่างถ้าต้นเป็นหลักสิบเนี่ยยิ่งหลักสิบมากค่ามันก็จะยิ่งมาก แล้วแบบมันจะค่ามากขึ้นเร็วกว่าการมองเทียบอย่างนี้อ่ะเราก็เลยได้มาว่าค่ามากสุดก็เลยเป็นเก้าสิบส่วนค่าน้อยสุดก็เลยเป็นสี่สิบเอ็ดแล้วก็ตอบคำถามได้
สู้ๆค่ะ